สวัสดีครับ อยู่กับช่องผม
เต้ดัมซิ่ง
ต่อเต้ดั้มซิ่งครับ
เออแกเธอ ยูทูบ
วันนี้เรามาดู อู่น้องเบลนะครับ ช่างอ้อ ใส่เทอร์โบ รถหกล้อ เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครับ เกาะโบไปบินได้เลยนะครับ นี่ครับ
ส้มสมหวัง
ทำโดยช่างอ้อกับช่างนันนะครับ
แกเธอ ยูทูบเลย
ใครอยากใส่เทอร์โบติดต่อพวกผมได้เลยครับ
ตามราคาตอนนี้
เดี๋ยวตามราคาครับ เดี๋ยวพวกผมจะย้ายสำมะโนครัว ไปทำอยู่เมืองนะครับ ตรงนี้เขาร้องเรียนครับ ไม่รู้บ้านไหนนะครับ ไม่บ้านนี้กับบ้านนู้นเลยครับ ไม่งั้นกับบ้านนู้นเลยครับ
เดี๋ยวนี้พี่คุยคนเดียวเป็นด้วยเหรอ
อ้าวคุยคนเดียว เป็น
เรียนเองด้วยเหรอ
ไม่ดื่มเหล้าก็คุยคนเดียวครับ นี่ครับ น่าจะเป็นท่อที่เขาจะใส่ ช่างอ้อน่าจะเดินเลด ทั้งใบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อเครื่องพับ เลดให้ช่างอ้อแกทำ
มอง
กรองหม้อกรองนะครับ
ซ้าย
เครื่องม้วนแผ่นเลด เดี๋ยวจะทำกระเช้า แล้วก็ ลังเครื่องมือนะครับ เรามีแบบอยู่ลังเครื่องมือจากรถ เอส เจ็ดร้อย ครับ วันนี้ เอส เจ็ดร้อย ก็พังอีกครับ โอ้ไม่ได้พังเขาเรียกว่า ต้องซ่อมบำรุงครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า มันเป็นอะไร ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ <coughs> ไม่มีช่างทำนะครับ ตอนนี้ ช่างติดงานกันหมด โอ้ ใครเอาจาระบีมาไว้เนี่ย ติดจาระบีเลย โอ้ นี่นะครับ อูนี้ต่อเทรลเลอร์สวยๆไปหลายคันแล้วนะครับ นี่ผมก็ เดี๋ยวอีกกี่วัน สามสี่วัน ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็น่าจะขึ้นแพเสร็จ ก็จะมีรถให้ลูกค้าเลือกชมนะครับ อันนี้ก็กำลังแปลง เข้ากรองครับ เรามีเชื่อมทุกอย่างนะครับ เชื่อมมีเนียม เชื่อมสแตนเลสอ๋อมีเนียมไม่เชื่อม เชื่อมได้ไม่ใช่ป่ะ
จำได้แต่ไม่ได้เชื่อม
อ๋อเชื่อมได้แต่ช่างยังไม่หัดเชื่อม
นะครับเชื่อม
ต้องหัดเชื่อมก่อนครับ แต่สแตนเลส เหล็ก เหล็กนี่ถ้างานชิ้นบางชิ้นเราใช้ ซี โอ ทู เชื่อมนะครับ กระบะเราต่อเราก็ใช้ ซี โอ ทู เชื่อมนะครับ เชื่อมให้เต็มครับ แล้วก็สอดด้วยครับ แพเทเลอร์ แข็งแน่นอนครับ อยากขึ้นสองร้อยก็สั่งได้ครับ ช่าง สองคนนี้ไอ้ช่างคนนี้ไม่รู้มันไปไหมครับ แต่ช่างคนนี้ไปครับ อีกคนหนึ่งน่าจะไปขับรถดำอยู่ครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว คัน เจ็ด อี ผมนะครับ ซื้อมาไว้อยู่เทรลเลอร์นะครับ มันก็หอนอยู่หน้าเทรลเลอร์
ทำมาถึงเลย
<laughs> เทรลเลอร์เราไม่ได้ให้ใครนอนนะครับ เราเก็บอะไรแต่งนะครับ
เก็บหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้นะครับ
เก็บหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้ แล้วก็ไอ้ ยางบนกันชนเดก้าครับ คัสซียัง โอเคนะครับคันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูกันแค่นี้ก่อน ติดตามในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะ ไปเคลียร์พื้นที่อยู่อู่ฝั่งนู้นครับ เอาเทรลเลอร์เข้าต่อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ พบกับผม